กากบาทกลางฝ่ามือ มีฤทธิเดช หนุนนำดวงชะตาของท่าน ให้มีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเทพคอยคุ้มครอง มีฤทธิเดช สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แรงมาก และจะมีเส้นมาวิ่งบรรจบกัน ทำให้เจ็บปวดรวดร้าว ทุกข์ทรมาน อย่าร้องงอแงค่ะ ในเมื่อเจอแล้ว จะทำให้มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คนลายมือกากบาทเจอปัญหาเจ็บปวดรวดร้าว แต่ว่าสิ่งที่ตามมา เขาเรียกว่า บทพิสูจน์ บทพิสูจน์ บททดสอบ เทพคุ้มครอง ใจมีฤทธิ์ เขาเรียกว่า จะจนก็จนไม่สุด จะรวยก็รวยไม่สุด เหมือนเกิดอะไรขึ้นมา เหมือนมีเทพมาคุ้มครอง แต่ใจมันจะเกิดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาพนิมิตที่ท่านเห็นภาพแวบๆเข้ามาในจิต ลักษณะมีฤทธิ์ เหมือนมีอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ จะมาพูดตามหลักที่ผู้คนบอกถึงขั้นนั้น เป็นผู้วิเศษ บอกได้เลยค่ะ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษจริงๆ แล้วเรื่องนี้พวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนลายมือกากบาท ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ มันเป็นอำนาจจิต อย่าน่ากลัว และจะวิ่งมาบรรจบ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มีของเก่า แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ใครที่คิด ท่านก็จะสัมผัสได้ เราเป็นอะไร มันก็จะสัมผัสได้ ได้ยิน โบราณพูดว่า คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ แล้วแต่บุคคล แต่คลิปนี้ท่านเชื่อหรือไม่ว่า องค์เทพคุ้มครองท่าน สิ่งต่างๆไม่มีใช่เรื่องบังเอิญ แปลว่าท่านเคยเป็นเทพมาจุติ ท่านมีบุญวาสนา ท่านมีบุญบารมีมาเกิด มีโชคลาภร้อยล้านพันล้าน เงินทองหล่นมาจากฟากฟ้า แต่บอกได้เลยค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นชะตาถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ถ้าจะเปิดดวงชะตาตัวเองหรือไม่ บางคนอาจจะบอกว่าไปหาหมอ เปิดจากตาที่3ให้หน่อยแล้วจะเห็นภาพต่างๆ ท่านก็ลองดูสิคะว่า ให้ถูกที่นะคะ เป็นเรื่องที่อันตราย เพราะว่าเราจะถูกหลอกหรือเปล่า เพราะว่าในโลกนี้มีผู้คนมากมาย เยอะแยะ ที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าท่านมีบุญมาก โชคดีไม่มีข่าวแรง ก็จะเจออาจารย์ที่ดี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่สไตล์ของหมอดู เราเจอกับมันอยู่แล้ว เรื่องพวกนี้องค์เทพคอยติดตามหนุนนำดวงชะตาท่าน ทำให้ท่านมีโชคชะตาที่ดีขึ้นมา แต่จะมีการแข่งแช่งยิ่งดี หรือว่าการชิงดีชิงเด่น เรื่องราวต่างๆเข้ามามากมาย มันเหนื่อย ดวงชะตา ผู้ที่มีลายมือกากบาท บอกเลยค่ะว่าเหนื่อยนะคะ แต่ยิ่งเหนื่อยเขาเรียกว่ามารไม่มาบารมีไม่เกิด ท่านต้องมีมารมาผจญก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าเป็นพลังจิต บอกได้เลยค่ะว่าต้องเจอมาก่อน ไม่กลัว ไม่เข็ด ถ้าเจอก็อย่าฮึกเหิม ความกลัว ความกล้า เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูมาสู้กับท่าน ท่านจะเกิดรู้เมื่อมีคนมาต่อสู้ประหารในตัวท่าน แล้วท่านบอกว่า นี่ก็แค่การบรรจบหรือว่าการเกิดการตาย ไม่ต้องกลัวค่ะ มันเกิดขึ้นแน่ๆผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีเทพคุ้มครอง ถ้าเป็นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่พระอุมาเทวี พระแม่ พระศิวะ หรือพระหนุมาน มีฤทธิ์แรงเป็นอย่างมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครอง รักษาตัวท่าน แม้ว่าตัวท่านจะพังพินาศไป แต่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา บอกได้เลยค่ะว่า สามารถมีพลังจิตซ่อนเร้นอยู่ อาจเรียกได้ว่ามายากลก็ได้นะคะ สำหรับกลุ่มพลังจิต เขาไม่เรียกอย่างนั้น เขาเรียกว่าใจมีฤทธิ์ เพียงแค่คิดก็ถึงจุดนั้น แค่คิดบุคคลใดก็จะประหัตประหาร ทำให้ชีวิตพังได้ น่ากลัวนะคะ บอกได้เลยว่ามีใจฤทธิ์เดช ไม่ว่าระยะจะทางไกลหรือใกล้เพียงใด พอถึงจุดจุดหนึ่ง คิดถึงไม่ถึงจุดนั้น ขอให้เป็นไปตามนั้นนะคะ น่ากลัว แต่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะไม่มีวันตกต่ำ หรือจะไม่มีวันอับโชค ขอให้ท่านนั้น จงตั้งจิตตั้งใจทำความดี เพราะบุญเก่าจะหนุนนำท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่เข้ามามรสุม ท่านจะมี ท่านจะเกิดได้ การงานการเงินพังพินาศ แต่ดีไหม ถามว่าดีไหม สุดท้าย ตอนสุดท้ายดี และนี่เป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ส่วนผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อายุ 50 60 70 แล้วยังหนุ่มแน่น เขาเรียกว่าผู้ที่มีจิตใจดี และมีมิตรกับทุกๆคน ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีผิวพรรณผ่องใส ไม่เหี่ยวเฉา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ ทำอะไรก็มีแต่ผู้คนคอยหนุนนำ และมีเทพคอยหนุนนำอยู่ตลอดเวลา เชื่อหรือไม่ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ทำอะไรดีไปหมดทุกอย่าง แต่ช่วงหลังๆมา ชีวิตท่านก็จะเจริญขึ้น เจริญขึ้น แม้ว่าเมื่อก่อนท่านทำอะไรก็ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำบุญกับคนไม่ขึ้น พูดจาโผงผาง เอาเปรียบผู้อื่น แต่ความจริงใจของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนี้ บอกได้เลยค่ะว่า จริงใจแน่นอน 100% ทำอะไรทำจริง เอาจริงเอาจังได้ บอกได้เลยว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บุญเก่าหนุนนำ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง เรื่องที่ผ่านมาขอให้เอาทิ้งไป สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปีนี้ ดวงเด่น ดวงรวยแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน มีร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สาธุ